สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าว กับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยเข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับวันนี้ก็จะมาคุย กันถึงเรื่องพรรคพลังประชารัฐนะครับ ก็คือ มี ผู้สมัครสสจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็มีพรรคพวกอีกประมาณ20คน ออกมา พูดว่า ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาครับโดนเบี้ยว ทางพรรคพลังประชารัฐ ไม่สนับสนุนเงินตามที่ตกลงกันไว้ นะครับ ก็ออกมาก็บอกว่าไม่ได้โจมตีพรรคแต่อาจจะบอกว่า <laughs> บอกให้คนรู้ <laughs> ผมก็เข้าใจนั่นแหละครับคือการโจมตีพรรคนะ จริงๆพรรคเสียหายมากมาย แล้วก็ไม่ได้บอกนะว่าพลเอกประวิตรเบี้ยว บอกว่ามีเสคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนติดต่อเป็นคนดูแล เบี้ยวไม่จ่ายเงิน นะครับ ปรากฏว่าพอเรื่องนี้ ไปถึงหูลุงป้อมพลเอกประวิตรลุงป้อมก็ส่ง ผู้กองธรรมนัสมาเคลียร์ดูซิมันเป็นยังไงวะ ปรากฏว่าผู้กองธรรมนัสมาเคลียร์ คุยกันแป๊บเดียว นะ ก็จบ ทุกคนก็ happy ending กัน นะครับจบง่ายดายกันเสียเหลือเกินนะครับ ส่วนพวกที่มาโจมตีก็บอกว่าทุกคนยังเคารพรักและเชื่อมั่นในตัวพลเอกประวิตร เคารพรักจริงเหรอครับเคารพรักก็ออกมาอย่างนี้เหรอทำไมไม่พูดกันภายในวะให้มันออกมาสู่ภายนอกนะครับ แล้วก็ จะร่วมงานกันต่อไปก็คงไม่ได้ร่วมแหละครับเพราะมันเป็นสสสอบตกไปแล้วอาจจะไปร่วมงานอะไร นะ แล้ว แบบนี้นะผมเป็นพลเอกประวิตรผมก็ไม่เอาหรอกครับไอ้อะก็แม่งมาร้องสื่อร้องสื่อ กูว่าชิบหายเลยวะ คนที่ออกมาก็คือดร.คมเดชมัชชีวงศ์ครับเป็นผู้สมัครสสเขต7นครศรีธรรมราช ก็บอกว่าได้คุยกับผู้กองแล้วทำความเข้าใจแล้ว นะทุกคนเข้าใจดี ก็รอประสานงานแก้ไขตามขั้นตอน ทุกคนก็เคารพ พลเอกประวิตร เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม แล้วก็บอกว่า ไม่ต้องการทำลายพรรคเพราะเรายังยืนยันว่าจะทำงานร่วมกับพรรคเพื่อช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่ต่อไปแน่นอนนะครับ อันนี้เลยครับว่าไม่ทำลายพรรคครับ อันนี้เขาเรียกว่าทำลายพรรคไปแล้วนะครับ หลายคนเขาอยากรู้ว่าเสที่ไปประสานงานคือใครนะครับ เสคนนี้นะครับอักษรย่อว่าต่อเต่าผมรู้ชื่อจริงด้วยนามสกุลจริงด้วยนะ แล้วข่าวนี้แหละครับมันจะมีปัญหาคือเสท่านนี้ มีเป็นทหารยศพันเอกครับ ยังรับราชการทหารอยู่ เป็นคนสนิทของลุงป้อม เอาสิคราวนี้แหละค่ะ จะว่าไงเนี่ย คนเป็นเสเป็นพันเอกอะและรับราชการอยู่แล้วก็ไปคุยกับผู้สมัคร ทั้งหลายล่ะ ว่าจะสนับสนุนเงินนู้นเงินนี้เงินนั้น แล้วก็ ที่งานมันแตกก็เพราะมันไม่ได้เงินเขาผู้กองธรรมนัสไปคุยไม่มีอะไรหรอกคุยก็คงจะจ่ายเงินเขาแหละก็จบ จบไม่ได้คุยอะไรซับซ้อนลึกลับพิสดารคงรับปากจะจ่ายหมดไปเท่าไหร่ก็คงจ่ายไปเท่านั้นก็แง่นั้น ก็จบไป นะแต่ตอนนี้ก็มีปัญหาใหม่เกิดขึ้น เสต่อเต่าครับ ผู้บัญชาการตำรวจไม่ใช่ผู้บัญชาการตำรวจผู้บัญชาการ ทหารบก ต้องตรวจสอบแล้วล่ะ ว่าเสต่อเต่านี้คือใคร ไปยุ่งเรื่องการเมืองจริงไหม ผมจะบอกอย่างนี้นะครับการที่ทำงานการเมืองนะ พรรคใหญ่ๆนะ คือตอนประชุมตอนคุยกันก็คุยกันเขาจะสนับสนุนนู่นนี่นั่น คือวิธีการเขาว่าจะสนับสนุนเนี่ย ก็แล้วแต่พรรคว่ามีเงินเยอะแยะขนาดไหนก่อนที่จะ มีการเลือกตั้งนะพอเข้ามาสู่ ผู้ที่จะลงสมัครแล้วนะ เขาจะมีค่าใช้จ่ายให้นะมีเงินเดือนเงินดาวให้ 30,000 50,000 ก็แล้วแต่พรรค ให้ไปเพื่อไปทำพื้นที่ ใช่ไหม พอทำพื้นที่เสร็จปุ๊บ พรรคเขาจะดูว่าเอ๊ะมันไงว่ากระแสได้ไหมได้ไม่ได้ พอดูปุ๊บเขาก็เลือก บางเขตมีหลายคน อ่ะเขาก็เลือกอ่ะเอาคนนี้ ลงตกลงเอาคนนี้ละ ครบละเอาคนนี้ลง หลังจากนั้นเขาก็จะมีเงิน support ให้เป็นค่าใช้จ่ายทำป้ายกองโจรมีรถแห่ มีนู่นนี่นั่น มี สิ่งที่จะช่วยในการหาเสียง ปุ๊บ เขาก็ดูโพล พรรคเขาจะมีโพลของเขา หรือไม่มีโพลเขาจะถามคนในพื้นที่คนที่เขาไว้วางใจได้ว่ามันกระแสเป็นยังไงว่างุยไหม กระแสมันดี เขาก็อัดเงิน ช่วย เสร็จปุ๊บอีก5 วันจะมีการเลือกตั้งเขาก็ดู15 วัน10 วัน5 วันเขาก็จะดู เฮ้ยแม่งไม่ได้เรื่องแล้วเว้ย กระแสไม่ดีเลยเว้ยเขาก็ลอยแพครับ เข้าเงินที่จะมาจ่ายกับคนที่ไม่มีโอกาสชนะ เอาเงินนี้ไปลงในเขตอื่นดีกว่า ก็เกิดการลอยแพกันขึ้นก็ไม่มีการสนับสนุนกัน คนเราเวลาลงสสแล้วเราฟังรอบข้างโอ้ ไปหาใครเอ้ยเลือกผมนะโอ้ดีเลือกอยู่แล้วท่านกำนันเลือกโอ้เลือกอยู่แล้วเลือกอยู่แล้วเลือกก็จะมีแต่กระแสอย่างนี้ไปถามใครพระพูดว่าโอ้ชนะอยู่แล้วชนะอยู่แล้ว ก็ฮึกเหิม บางครั้งก็เอาเงินตัวเอง ลงไปคิดว่าชนะได้กูได้เป็นสสแน่ แล้วก็ว่าเดี๋ยวพรรคก็จะจ่ายพรรคก็จะให้ ไปถึงการยิงกระสุนด้วย ถ้าโอกาสมีกระสุนแม่งก็เต็มพึบ กระสุนนี้เราไม่ได้ไปยิงเองนะพรรคเขาจะมีคนเขามาจัดการ มันก็เป็นเรื่องราวเหล่านี้แหละครับมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนจริงมันเป็นการเมืองที่แม่งโคตรน้ำเน่าน้ำเน่าบรมเน่า ตอนนี้พรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลเนี่ยมาฉายแววการเมือง ซึ่งทำให้คนธรรมดาอย่างพวกผมเนี่ยเฮ้ยมีความหวังเว้ย ที่กูจะลงสสได้โดยที่ กูไม่ต้องมีกระสุนเว้ยกูมีกระแสอย่างเดียวกูก็อาจจะได้เป็นสส ใช่ไหม ต่อไปมันก็จะมีพรรคก้าวไกล2พรรคก้าวไกล3พรรคก้าวไกล4พรรคก้าวไกล2เขาก็อาจจะมา ทำเรื่อง กับป่าไม้ เรื่องกับกรีนพีซ เขาก็จะ บอกเลยนโยบายเขาจะเป็นอย่างนี้ ผมเห็นดีด้วยผมก็ไปสมัครผมก็ขายนโยบาย ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมทำอะไรทำอะไรปุ๊บถ้าเกิดคนก็ชอบเขาก็จะเลือกเราโดยเราไม่ต้องมีกระสุน ก้าวไกล3เขาก็อาจจะทำเรื่อง สิทธิมนุษยชน นโยบายหลักคือคนต้องเท่ากันคนต้องเท่ากัน สิทธิมนุษยชน จะจัดการให้หมดไอ้สารสงเคราะห์เด็กสารสงเคราะห์หญิงสารสงเคราะห์ต้องเป็นสารสงเคราะห์จริงๆ ไม่ใช่แม่งมาเฆี่ยนตีเด็กมาเอาใครก็ไม่รู้พี่เลี้ยงส้นตีนส้นมือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้มาทำงานมารับราชการ นี่พรรคก้าวไกล3เขาทำอย่างนี้ อันนี้ยกตัวอย่างนะมันไม่ใช่พรรคก้าวไกล2 3เราก็จะชื่อพรรคเขาแต่เขาก็จะเป็นแนวนี้โดยที่ ไม่ต้องมีกระสุน คนก็จะสนใจเล่นการเมืองกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะเราไม่ได้ลงทุนนะครับ อย่างผมถ้าได้เป็นสสผมไม่ได้ลงทุนผมไม่ได้ซื้อเสียง ผมได้เงินเดือนแสนกว่าบาท ค่านู่นค่านี่ค่าประชุมกรรมาธิการค่านั้นค่านี่ตกแล้วก็ร่วม200,000นั่งเครื่องบินแม่งก็ฟรีไปกลับไปกลับ เบื่อเบื่อก็นั่ง เครื่องบินเสร็จปุ๊บไปแดกกาแฟ แถวแถวดอนเมือง แดกกาแฟเสร็จก็รอเครื่องกลับมาพิษณุโลกก็นั่งแม่งเล่นๆไปเงี้ยค่าเครื่องบินฟรี ใช่ปะ ฮะ มันก็ทำงาน จะมีคนอาสาที่จะ เล่นการเมืองอย่างผมไปสมัครพรรคใหญ่แม่งไม่เลือกผมหรอก อยากจะลงใจจะขาดพรรคใหญ่แม่งไม่เลือกบอกมึงมีเงินมาตระกูลมึงเป็นไง พ่อมึงเคยเป็นรัฐมนตรีมานะพ่อมึงเคยเป็นสสมาพ่อเป็นข้าบดีมา พ่อมึง ใหญ่โตมาอ๋อไม่มี ไม่มีก็ไม่เลือก เขาเลือกคนอื่นดีกว่าแม้มันทำธุรกิจสีเทาแต่มันขับรถซุปเปอร์คาร์ เอามันมาดีกว่า มันก็เป็นอย่างนี้ คนธรรมดาก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปเป็นตัวเลือกของพรรคการเมืองก็มีพรรคก้าวไกลนี่แหละเอาคนธรรมดาสามัญ ไปเป็นสสแล้วก็ได้เป็นแม่ง151คนนะ โคตรเจ๋งเลย นะ อ่ะ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็มานำเสนอ ยังมีอีกนะผู้กองธรรมนัสไปที่สระบุรีด้วยนะเสี่ยออ่างอ่ะเสี่ยออ่างอ่ะไม่ใช่เสี่ยสสออ่างอ่ะที่ไม่จ่ายเงินเขาอ่ะ ไปด้วยนะไปดูด้วยนะผู้กองธรรมนัส ช่วยซื้อกล้วยตากผมนะครับกล้วยตากบางกระทุ่มครับ5 ซอง200 บาท ค่าส่ง ฟรี ครับถ้าสนับสนุน ช่องผมสนับสนุนผมก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ ผมจะเอาไปสู้คดีกับคุณอัจฉริยะที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการไปสู้คดีกับนักร้องคุณวศินที่ศาลอาญาธนนะครับ add ไลน์มาคุยกับผมครับเดี๋ยว ID ไลน์จะขึ้นหลังจากผมพูดจบหรือ inbox มาคุยกับผมครับใน Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัยเป็นภาษาไทยครับวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นอย่างสูงครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน